สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามาเลาะตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะดรซุนยัตเซนนะคะเพื่อนๆบรรยากาศห้าโมงเย็นแทบจะมืดเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นเรืออยู่ไกลๆเลยนะคะเพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศ เดินออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆที่สวนสาธารณะนะคะ ดรซุนยัตเซนนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะมืดเลยนะคะ ห้าโมงเย็นบรรยากาศห้าโมงเย็นนะคะ เดินเลาะมาเดินเลาะริมน้ำนะคะเพื่อนๆริมทะเลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหอระฆังนะคะระฆัง หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ สวยดีเรียงแถวเลยนะคะ อากาศร้อนมากยี่สิบสององศาเพื่อนๆ ดูน้องแมวน้องแมว เนี่ยดูน้องแมวหน่อยนะคะ น้องแมวกินอาหาร ยังมีเสียงนกอยู่นะคะเพื่อนๆ วัน บรรยากาศยามเย็นพามาเลาะนะคะ คนก็จะพาน้ำพุไม่เปิดนะคะวันนี้ อาจจะเปิดตอนกลางวันก็ได้นะคะ อืม มีเรือ ไป หมาเก๊านะคะเพื่อนๆเรือออกแล้วนะคะ นี่กลับมาจาก หมาเก๊านะคะเพื่อนๆ เดินเลาะเลาะจากสวนซุนยัตเซน เดินไปถึงท่าเรือ หมาเก๊าหรือไม่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็เริ่มมืดนะคะ มืดเร็วมากเพื่อนๆ ห้าโมงนี่มืดแล้วนะคะ เลิกงานไม่ทันแทบจะไม่ทันถ่ายคลิปนะคะเพื่อนๆออกกำลังกายไปในตัวนะคะ กินลมชมวิวนะคะ แดดก็ไม่ร้อนนะคะ หาแดดไม่เจอนะคะ ยี่สิบสององศานี่อากาศครึ้มฟ้าครึ้ม ครึ้มหมอกครึ้ม ลมหนาวนะคะเพื่อนๆ จะหนาวก็ไม่หนาวจะร้อนก็ไม่ร้อนนะคะตรงนี้จะย้อนแสงเพื่อนๆ คนจะเดินออกกำลังกายเยอะนะคะ มีเรือเรือสำราญนะคะเพื่อนๆ เห็นเครื่องบินอยู่ บินลอย อยู่บนท้องฟ้านะคะไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะคะส่ง นี่ตรงนี้ก็ใช่เนี่ยเห็นไกลๆแต่เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น นะ คนก็จะเดินกันเยอะแยะ นะ พามาเดินกัน ออกกำลังกายนะคะ สีแดงนี่ก็เรือ ไปหมาเก๊านะคะเพื่อนๆวันนี้วัน วันพฤหัส ในวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ไม่เหมือนวัน วันเสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศมืดครึ้มเลยนะคะ อากาศครึ้มนะคะเพื่อนๆ ยามเย็นเรือก็จะ ฝักไฟที่เห็นตรงนี้ก็ ในฝั่งตรงข้ามตรงนี้เพื่อนๆที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เห็นแสงไฟเมื่อวานไปเดินมาแล้วนะคะ ตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ เดินออกกำลังกายมาแล้ว นี่เรือ ออกสู่ท้องทะเลนะคะเรือออกไปตามเกาะต่างๆนะคะเพื่อนๆ หันหัวขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานข้าม ไป ถ้าจำไม่ผิดนะคะสะพาน ข้ามไปหมาเก๊านะคะ ข้ามไปหมาหมาเก๊านะคะเป็นสะพานยาวลอดอุโมงค์ไปอีกทีนะคะเพื่อนๆนี่เรือ ไม่ทราบว่ามาจากเกาะไหนนะคะมันมีหลายเกาะนะคะเกาะซัมเมอร์เพงเฉิงเจ้าอะเกาะรำมานะคะที่สามารถออก ไปทางสายเส้นทางนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เรือสำราญลองกินลมชมวิวกันนะคะเพื่อนๆ เดินเลาะเดินเลาะ ไฟก็เริ่มเปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ อากาศมืด เป็นอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆ ดูคุณลุงคุณลุงมาตั้งกล้อง ถ่ายรูปนะคะ ออกกำลังกายนะ เดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกันคนเยอะเพื่อนๆยามเย็นนะ ด้านหลังก็เป็นสนามบัสนะคะเพื่อนๆเป็นสนามบัส
Ale słaby wiele razy.
คนก็ตกปลา ออกกำลังกายนะคะ คลื่นแรงอยู่นะคะเพื่อนๆเป็นระลอกระลอกเลยนะ เด็กๆวิ่งออกกำลังกายกัน ภาพจะไหวหน่อยนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ Yuk Thai เดินนะคะ เดินแล้วออกกำลังกายไปในตัวนะคะแล้ว ไฟก็เริ่ม เปิดแล้วนะคะ คนก็ตกเบ็ดคนวิ่งก็วิ่งคนเดินก็เดินนะส่วนที่เดินก็เดิน เพื่อนๆ เรือสีน้ำเงินนะคะ เมื่อกี้ผ่านไปหนึ่งลำนะคะนี่ เรือสีน้ำเงินนะคะตีโค้ง ไม่ทราบไปไหนนะคะตีโค้งจะออกไปหมาเก๊าหรือ จะไปอ่าวจอดเรือนะคะเพื่อนๆ น้องหมาน่ารักนะคะ พากันมาเดิน ออกกำลังกายยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ออกกำลังกายไปถ่ายรูปน้องหมาไปด้วยรูป รูปถ่ายรูปรูปสุนัขนะคะเพื่อนๆ ห้าโมงตะวันก็ลับแล้วนะคะเพื่อนๆ เรือ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ